เอาเลยเลย
โอเคต้องกราบสวัสดีพี่พ้องน้องเพื่อนชาวเวนกับเลงทุกคนนะครับนะครับนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย แต่วันนี้สถานที่จะดูแปลกๆหน่อยนะ ตอนนี้เราอยู่กันต้องบอกก่อนอยู่กันที่จังหวัดพังงานะ ตรงนี้สถานที่ไม่รู้เหมือนกันนะมามั่วชิบหายเลย ตรงนี้อะไรวะภูมิ
หมู่3ธนบุตร
นะตามที่ได้ยิน
รีสอร์ทเอราวัณ
โอ้แล้วก็นี่นะ เพื่อนผมเปิดอู่ใหม่ยังไงอยู่โซนนี้ก็แวะเวียนเข้ามาได้นะถ่ายมันโค้งถ่ายมันขึ้นถ่ายอะไรมั่งมาภูมิทำอะไรมั่งอ่ะ
ทำทุกอย่างที่อยากให้ทำ
โอเคนะถ้ามึงพากับหญิงมาเรียบร้อยอย่างแม่บ้านหลังคาเหยอะอีกเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องนะเอาแต่รถมานะ ตรงนี้ มันคุ้นๆอยู่แถว อนุบาลพังงาฝั่งด้านหลังนู่นแหละฝั่งขาล่างนู่นนะภูมินะ ตรงนี้ก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับก็นี่ไง นะ โทรไปได้ตลอดเวลาว่าจะไปไหนอะไรยังไงรถเสียที่ไหนโทรไปแล้วกันเดี๋ยวเบอร์ผมก็ทิ้งไว้ให้นะว่าเบอร์โทรอะไรยังไงนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้ คือเห็นแล้วโอ้โหสวยงามมากคันด้านหลังนี่ไงนี่นะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันแล้วไปดูกันหน่อย ว่าพังงาเห็นได้ข่าวว่ามันมีอะไรเด็ดเด็ดด้วย <laughs> เห็นแล้วใช่ไหมได้เห็นอินเสิร์ตเล็กๆน้อยๆแล้วใช่ไหม โอเคนะ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเจอเจ้าของรถกันเลยดีกว่าไหมฮะโอเคนะ ไป โอเคลูกๆเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของรถครับ ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับของพี่รถปีไหนอะไรยังไงเอ่ย
ดีแม็กตัวนี้จะเป็น D-Max ปี 2015 ครับผม
แต่งอะไรคือว่าลงตัวสวยงามเลยนะพี่นะ
ครับ
แล้วตัวนี้ของพี่ทำอะไรไปมั่งแล้วนี่ภายในเครื่อง
ก็ มีเครื่องครับก็มีเครื่องเป็นเครื่องซิ่ง เป็นเครื่องซิ่ง 3,000 เทอร์โบ F55 ครับ
ทำจากไหนครับผม
ทำจากโอ๊ตอู่ช่างขวัญครับผม
ว้าวเดี๋ยวเรื่องเครื่องเราค่อยไว้ทีหลังนะพี่นะ
ครับผม
พอจุดไคลแม็กมันเลยนะแต่ตอนนี้ไปลูกๆเดี๋ยวเราให้พี่เขาพาไปดูเริ่มตั้งแต่ชุดหน้าแล้วไหมพี่
ครับ ได้ครับ
ไป เริ่มจากแก้มตรงนี้ก่อนเลยพี่
แก้มก็จะเป็นของ Monza นะครับ
นี
แก้มคาร์บอนจะเป็นของ
่
Monza ตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
ใช่พี่นี่
สติ๊กเกอร์อะไร
ครับ
ก็เป็นยุคของยุคแรกๆนะครับ
ยังคงเล็กๆเริ่มไว้เลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่รอเดี๋ยวผมแวะไปดูด้านหน้าหน่อยไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ด้านหน้านี่ของพี่เห็นได้ข่าวว่าก็อยากจะเก็บไว้ทรงเดิมไม่อยากจะไปแปลงอะไรเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าเราอยากอนุรักษ์คือ body ให้เป็น body เดิมครับผม
อ๋อ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
ถ้าชอบเหมือนกันเหมือนกับยิงแบบนี้เรียบร้อยแย่งกันเนี่ยมั่วตัวเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
<laughs> โอเควันนี้แต่ว่าต้องขอบคุณพี่มากเลยนะเพราะว่าฝนตกวันนี้โอ้ไม่เอื้ออำนวยเลยเช็ดทำความสะอาดเมื่อกี้เรา
ครับ ครับช่วงนี้พายุเข้าพอดี
ใช่เมื่อกี้พี่พาไปแถวไหนนะตรงนั้นผมเรียกไม่ถูกแล้วที่เราไปถ่ายรูปกันนะ
ศูนย์ราชการหลังใหม่ครับ
นั่น พอเราไปถ่ายใช่ไหมแล้วก็เราหนีมานี่มาถ่ายที่อู่เพื่อนนี่โอ้โห
ใช่ครับ
คือคนรักรถต้องเข้าใจนะคนรักรถเนี่ยคือโดนอะไรนิดหน่อยนึงเพื่อนๆลูกๆดูสิกว่าจะเช็ดกว่าจะทำความสะอาดนะบอกได้เลยคันนี้เด็ดแต่เสียดายวันนี้ไม่ได้ไปเหวนกับเหลงนะไว้โอกาสหน้าดีกว่าเดี๋ยวค่อยฟังท้ายคลิปว่าโอกาสหน้าอะไรยังไงดีกว่านะพี่นะ
ครับผม
ไปล้อกันเลยเราไปพี่ มาล้อกันต่อครับนี่ ล้อตัวนี้ RE30 เนี่ยพี่
ใช่ครับ
ตรงนี้สเต็ปอะไรยังไงเอ่ยครับ
สเต็ปก็จะเป็น ยาง235แล้วก็แม็ก9ครึ่งครับแล้วก็จะมี spacer นิ้วค่รึ่งครับผม
นี ก็กำลังดีนะพี่นะ
ครับผมก็โช้คข้างในก็จะเป็นวินเนอร์ตัวยุคแรกๆ
อ๋อโอ้ใช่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  fitment ก็ถ้าอยากจะรู้ก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
วัดเอาจากมือผมแล้วกัน สวยสวยกำลังดีเลยเมื่อก่อนแบบต้องแต่งประมาณนี้นะพี่นะ
ใช่ครับ
นี่กำลังแจ่มกำลังแจ่มเลยโอเคด้านข้างประมาณนี้ไปพี่ที่ประตูด้านข้าง
ใช่ครับผมประตูก็จะเป็นยังคงเดิมของ ยุคแรกๆนะครับก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นประตูคาร์บอน
โอ้ยแต่ตอนนั้นราคาเอาเรื่องพี่
ใช่ครับ
ในถ้าบอกว่าให้ไปซื้อนู่นซื้อนี่แพงแต่ว่าเก็บตังค์แต่งรถพี่ <laughs> คือปกตินะพี่นะคนรัก
ใช่ครับมันความสุขด้วยครับ
ถูกใช่บางทีนั่งกินกาแฟเช้าๆคือมานั่งดูนั่งอะไรต่างๆนะลูกๆนะคือมันก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงนะจะบอกให้ ก็เหมือนคนผู้หญิงมันก็ทาตรงแต่งหน้าแต่งตัวกระเป๋านะพี่นะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับใช่เลย
ของผู้ชายเราก็ต้องประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ
ดี <laughs> แล้วก็มาตรงนี้เก็บหลังหน่อยหนึ่งนะ อันนี้ของพี่คือเซ็ตเดียวกันหรือเปล่าพี่พวกคาร์บอนเนี่ย
ใช่ครับแก๊ปหลังก็จะเป็นของ Monza ก็จะเป็นของยุคแรกเลยครับยุคแรกตั้งแต่มีรถซิ่งที่เขาเริ่มแต่งกันครับ
ครับแต่ความแข็งแรงความทนทานยุคแรกๆผมว่ามันโอเคกว่านะพี่นะแล้วก็เป็นตัวที่ว่าขายดีด้วยชุดตอนนั้นนะพี่นะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิดโอ้อย่างแจ่มเลย นี่ตรงนี้หมดไปล้อพี่ตรงนี้สเต็ปยางอีกด้านหลัง
ล้อก็จะเป็น RE 30
ครับ
เหมือนข้างหน้านะครับจะเป็นยาง265ครับแล้วก็จะมี spacer เหมือนกัน spacer นิ้วครึ่งข้างในก็จะเป็นโช้ควินเนอร์ตัวแรก
ครับ ตัวแรกๆเลย
ตัวแรกเหมือนกันครับ
อ๋อ เดี๋ยวให้ดู fitment ตรงนี้นะตรงนี้ก็ประมาณ3นะลูกๆก็ถ้าพูดถึงของพี่นี่คือโช้ค4ต้นแล้ว
ใช่ครับ
เห็นได้ข่าวว่าทำเวลาอะไรด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงล่างมันต้องเนี้ยบนะพี่นะ
ใช่ครับต้องเซ็ตช่วงล่างครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาพี่ฝาท้ายหน่อยเดี๋ยวผมขอเปิดหน่อยเปิดพระอบ เปิดบ้องไม่ใช่ เปิดฝาท้ายปึ๊บ iron bar ตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะพี่นะ
ก็จะเป็น iron bar ตัวที่3ครับผม
อ๋อ Gen 3 Gen 3ก็ยังสวยอยู่นะพี่นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ติดตั้งพร้อมกันเลยหรือเปล่าพี่มีตรงนี้หนึ่งชิ้น2ชิ้นแล้วก็ด้านในด้วยนี่เซตเดียวกันเลยไหมพี่
ใช่ครับเซตเดียวกันครับ
อ๋อ ก็คือว่าส่วนมากของพี่ก็คือถ้าทำอะไรแล้วก็เซตเดียวไปเลยนะ
ใช่ครับ
ได้จบไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ด้านหลังนี้ผมว่าคงจะไม่ได้ทุกของทุกขนของย้ายบ้านน่าจะแววขนาดนี้ <laughs> โอ้โหเนียนกิ๊บ แล้วก็ด้านหลังโน่นมีแบตเตอรี่ก็เราค่อยไปว่ากันในห้องเครื่องมันต้องมีทีเด็ดอยู่แล้วไม่นั้นกูเหลงไม่มาถ่ายให้ดูหรอกอ้าวพี่แล้วไอ้สติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยพี่
สติกเกอร์ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสติกเกอร์กลุ่มนะครับของทีมงานที่นี่นะครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นเพจของ เพจกับสติกเกอร์ออนิวพังงาก็จะเป็นชื่อเพจเดียวกันเลยครับผม
ชื่อเพจเดียวกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาเพจให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับ
ไอ้เดี๋ยวได้แปะไว้ให้แล้วก็ยังรอรับสมาชิกใหม่ใช่ไหมพี่
ครับผมก็ถ้าว่า ก็ใครอยู่แถวนี้ก็มาได้เลยครับ
แต่ก็ต้องเข้าใจนะเข้ากลุ่มก็ต้องมีกติกาพื้นฐานปกตินะพี่นะ
ใช่ครับผม
1 2 3หรือว่าแต่ละกลุ่มอาจจะมีเพิ่ม5 6 7แล้วแต่กันนะ
ใช่ครับผม
แต่อย่างอื่นอย่างใดเป็นไปไม่ได้ก็ต้องติดต่อก่อนนะพี่นะ
ครับ
ว่าเข้าร่วมกลุ่มแต่เรารับหมดไม่จำเป็นว่าต้องแต่งเต็มโอ้มันต้องเอ้ามึงจะบ้าเหรอธรรมดาคือว่าบางทีเราก็ไปนั่งพูดคุยสังสรรค์นะพี่นะ
ใช่ครับ
เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับออนิวพังงา โอเคนะแต่ว่าตรงนี้มันจะมีรันนะ number ตรงนี้นะ1 2 3 4อันนี้ก็เป็นของประธานเขานะก็เลย no VIP
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคฝากเพจด้วยนะลูกๆออนิวพังงาโอเคสอบถามกันเองแล้วกันนะไปดูช่วงล่างกันหน่อยไหมพี่
ได้ครับ
ครับโอเค พี่ช่วงล่างนี่ของพี่เห็นว่าส่งเวลาด้วยช่วงล่างมีอะไรมั่งครับผม
ช่วงล่างก็จะมีเบอร์บาร์ก็จะเป็นทางรถสร้างขึ้นมาเองนะครับแล้วก็จะเซ็ตแหนบ
อ๋อ
แล้วก็มีโช้ควินเนอร์ตัวแรกๆครับผม
สี่ต้น ตรงนี้ก็มีการปรับอะไรได้ด้วยนะพี่นะความนงความหนืด
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ คือช่วงล่างต้องบอกก่อนนะการส่งเวลาไม่ใช่จัดซีซัวมึงไปใส่ของดัตสันไปใส่ของอีคามมั่วไม่เอา นี่มันต้องงานขึ้นรูปขึ้นอะไรเพราะว่ามันเวลาจังหวะแรงบิดแรง torque นะพี่นะ
ใช่ครับผม
โอ้มันโหดมากเลยอะก็เหมือนเวลามึงออกจากบ้านนะแล้วเมียจับได้โดนตบแล้วนะกระชากพอๆกันเลย
ใช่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 ครับ
feel เดียวนะพี่นะ
ใช่เลยครับใช่เลย
ไอ้พวกนี้พวกลูกเพจอะไรของผมนี่ต้องพูดแบบอื่นๆมันถึงเข้าใจแหม รู้นะ ด้านล่างก็เซ็ตประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตรงนี้ในการขับพี่คิดว่าเป็นไงมั่ง
ก็โอเคนะครับนุ่มนุ่มนุ่มนวลปกตินะครับผมเพราะว่าเราเซ็ตแหนบเซ็ตอะไรด้วยครับ
ครับ นี่แต่ต้องบอกนะไม่ใช่ว่านุ่มแบบนู่นนะอันนี้มันนุ่มคือว่ารถทำเครื่องแล้วก็ช่วงล่างมันต้องเข้าใจนะต้องมีความกึกกึกกึกกักกักกักนิดหน่อยนะพี่นะ
ใช่ครับผม
มันจะให้นิ่มปักปักมันไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
ตกลงของพี่ด้านนอกนี่ประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
เราไปดูในห้องโดยสารสักหน่อยไหมพี่
ได้ครับ
โอเคไปลูกๆเดี๋ยวไปเจอกันจุ๊กกูหันหลังกลับอีกแล้ว ไปดูรถกันดีกว่า
พวงมาลัยก็จะเป็นของโวกนะครับแล้วก็มีชุดวัดบูธ
ครับ นี่ ครับ
แล้วก็มีชุดดิฟฟี่แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยก็คือเป็นภายในก็จะมีของงานคาร์บอนนะครับผม
อันนี้งานรุ่นแรกเซตเดียวกันหรือเปล่าพี่
ใช่ครับใช่
นี่
จะเป็นลายเดิมอยู่
สวยงามนะครับผมนี่แอบก่อนไม่ให้เห็นเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมกูไม่ให้ดูก่อน <laughs> นี่คาร์บอนหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ของพี่นี่ ผมอยากรู้มากเลยตอนที่ว่าซื้อรถมานี่พี่ทยอยปะ
ไม่ได้ทยอยครับ
ยังไงเอ่ย
ก็คือ ทีเดียวไปเลยครับผม
อ๋อออกจากศูนย์แล้วก็อย่างดีก็ขับนิดๆหน่อยๆแล้วก็พาไปซ่อมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
พาไปปรับปรุงนู่นนี่นั่นเลยเข้าที่แรกที่ไหนเอ่ย
ใช่ครับออก ของน้ำมนต์ก่อนครับ
อ๋อก็ set fitment ใส่ยางอะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ครับ
ตรงนั้นเสร็จแล้วก็เดินทางไหนต่อพี่
ก็ที่สองก็คือโอ๊ตอู่ช่างขวัญครับ
โอ้ยพี่จะโหดเกินไปไหมเนี่ยรถป้ายแดงอ่ะ
ใช่ครับ
อือหือก็เราก็แสดงว่าพี่ก็มั่นใจสิ
ใช่ครับก็ออกประมาณได้สัก24 ชั่วโมงก็คือชั่วโมงที่25คือ
จัดเลย
ทำเลยครับ
โอ้โหใช้เวลานานไหมพี่ตอนนั้น
ก็สักประมาณอาทิตย์หนึ่งครับทำเครื่องทำอะไร
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รอได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
แต่คือว่าผมว่ากระจิตกระใจเหมือนผมเวลาไปทำอะไรเอารถหรือว่าไปทำแต่งนู่นนี่คือว่าการรอเสร็จคราวนี้ก่อนที่จะไปรับไปอะไรแล้วก็โทรมาไปรับนี่โอ้โหตุ่มตับตุ่มตับตุ่มตับนะพี่นะ
ใช่ครับ
เหมือนหนีเมียไปเที่ยวเลย <laughs> มาไปกันต่อกับเบาะเลยพี่
เบาะก็เป็นเบาะงานเคอร์กี้ครับเป็นงานของบอมเบาะซิ่งครับพระรามสอง
อ๋อ ใช่ใช่แต่ก็คนเล่นเบาะตัวนี้เขาน่าจะรับทราบอยู่แล้วนะการขึ้นลงอะไรมันก็ไม่เท่าไหร่นะพี่นะแต่ว่าถ้าจะขับซิ่งขับนู่นนี่นั่นโอ้ยอันนี้อย่างแจ่มเลย
ใช่ครับ
คือว่ามันมีปีกด้านข้างนี้กระชับนะพี่นะ
ใช่ครับผม
โอ้แจมก็คือกี้ผ้าแดงนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้พี่มือจับนี่เหมือนกันล่ะ
มือจับก็จะเป็นงาน iron bar ครับผม
ไอรอนเช่นเดิมนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอเคที่ลูกๆรอก็ได้จะมาแล้วนะเปิดได้ดูก็ได้เมื่อกี้แย้มหน่อยหนึ่งแล้ว มาพี่ข้างในเนี่ยขุมกำลัง
ใช่ครับก็จะเป็นงานของ ECU กล่องทอง
เดี๋ยวผมจับหน่อยนะพี่
ได้ครับ
จับรถพี่จะพังไหมเนี่ย แป๊บนึงนะลูกๆใจเย็นกูจับผิดหน่อยนึงแหมเอากันใหญ่นะนี่นะสเต็ปประมาณนี้นะฮ่าโอเคนะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปดูขุมกำลังหัวใจหลักๆของมัน นี่ให้ดูแค่กล่องแค่อะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องไคลแม็กของเครื่องกันเลยไหมพี่
ได้ครับ
ไป ลูกๆตามที่ทุกคนก็เห็นในหน้าปกคลิปเลยใช่ไหม คราวนี้มาดูจุดไคลแม็กกันเลย เห็นไหมเห็นหน่อยๆไหม แต่โอ๊ยเซ็งที่หมายเลยฝนตก โอ้สงสารพี่เขาจังสงสัยน่าจะได้นอนอู่ก่อนแล้ววันนี้เพราะว่าฝนตกแบบนี้ ความรู้สึกมันแป้วๆนะพี่ถ้าขับไปฝนๆนะ <laughs> มาไปพี่บอกหน่อยๆก่อนคันนี้เครื่องอีกรอบพี่เครื่องยังไง
เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 3,000 ซิ่งนะครับ
ครับ
ก็จะมีเทอร์โบ F55
ครับ
แล้วก็ จะมี แคมอยู่เส้นหนึ่ง
อย่านะอย่านะอย่าบอกนะก็เหลงถอดดูแคมเขาไม่เอานะไม่เอานะ
ก็จะเป็นแคมของโอ๊ตเองนะครับหนึ่งเส้น
แน่นอนเลยก็แสดงว่าของโอ๊ตนี่ก็คือว่าตามสเปคที่เขา fix ไว้แล้วนะพี่นะ
ใช่ครับก็คือทั้งคันของเครื่องกับช่วงล่างก็คือจะเป็นของโอ๊ตทั้งคันเลย
อ๋อ ที่เดียวก็จบไปเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากแคมพวกนี้พี่ลูกทรงลูกสูบอะไรก็ทั้งเซ็ตไหมพี่
ใช่ครับก็จะเป็น
3,000ซิ่ง
3,000ซิ่ง ECU ตั้งแต่ชุดแรกครับผม
อ๋อเซ็ตแรกๆนะพี่นะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่มันก็ชุดแรกๆมันถือว่าโอ้ยเอาเรื่องนะพี่นะ
ใช่ครับ
ณตอนนั้นนะ โอ้โห แจ่มเลยตรงนี้ก็ยังเป็นเดิมๆนะพี่นะ
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วย้อนหน่อยอินเตอร์ก็ทางของช่างโอ๊ตด้วยไหมพี่เขาก็จัดการให้หมดเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งานก็โอเคนะนานแล้วไหมพี่นี่
ก็สักประมาณ7 ปีแล้วครับ
นี่เห็นไหม ยังดูสะอาดเรียบร้อยแต่พี่เขารักษาดีด้วยแต่ว่า แล้วก็กองเปื่อยตรงนี้หน่อยนึงนะเพื่อความปลอดภัยนะพี่นะเปื่อยมันก็อันตรายอีก
ใช่ครับผม
นี่แล้วก็ระบบน้ำมันมันต้องมี แล้วก็มันมีปีเนียมด้วยใช่ไหมพี่หม้อน้ำ
ใช่ครับผม
นี่เซตนี้ก็จบไป ก็หมดปัญหาเรื่องความร้อนเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
ตรงนี้บอกลูกๆเขาเข้าได้ไหมพี่ว่างบประมาณ
งบประมาณ ก็หลักประมาณหลักแสนครับ
คือได้เซตนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ประมาณ หลักแสนนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่ากี่แสนนะครับอยู่หลักแสนครับผม
อ๋อก็ถือว่าโอเคนะพี่นะ
ใช่ครับ
พูดถึงคือแล้วแต่คนชอบนะ
ใช่ครับ
บางคนก็ว่าไล่ข้างดีกว่าเอ้ยนี่แมปแคมหน่อยนึงแล้วแต่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพี่ตอนที่ว่าไปอู่ช่างโอ๊ตพี่บอกว่าไงมั่ง
ก็เอาสเต็ป3,000ซิ่งแล้วก็เทอร์โบ F55 แล้วก็ส่งเวลาด้วยครับ
อ๋อ เวลาบอกหน่อยได้ไหม
เวลาก็ประมาณ12กลางๆครับผม
โอ้ยเอาเรื่องนะแต่มันรถใช้งานเนี่ยพี่นะ
ใช่ครับเอาก็ไว้แบบขับมันๆสนุกสนุกครับผม
ใช่บางวันอาจจะมันๆหน่อยนะพี่นะ
ใช่ครับ
โอ้ยรถบ้านๆ fitment อะไรประมาณนี้12กว่านี่ถือว่าเอาเรื่องนะ นี่ ประมาณนี้เลยนะ12กว่า แล้วพี่คิดว่าต้องขึ้นไป maintenance อะไรมีไหม
มีครับมี
อ๋อมีโอกาสด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ารถมันถึงระยะที่ต้องไป service มันแล้วครับก็เหมือนว่าพวกต้องไปตั้งวาล์วใหม่อะไรแบบนี้ครับ
ครับ แล้วมีเปยๆไหมอยากจะทำอะไรเพิ่มไหมพี่
ก็คิดไว้ว่าจะทำลงสัก11วิครับ11กลางๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ้าว โอ้โหเร็วๆนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าเราเสร็จอะไรยังไงถ้าฝนไม่ตกพาผมมานั่งเวนกับเหลงอีกหน่อยนะพี่นะ
ได้เลยครับ
ก็ลองดูเวลาตรง11นิ้วด้วยนะ
ใช่ครับผม
ตอนแรกผมอยากจะนั่งสเต็ปของพี่ตอนที่12กลางก่อนแต่ฝนไม่เอื้อมหน่วยไม่เอานะเพื่อนอันตรายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ <laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อยมึงพูดไปเรื่อย เดี๋ยวรอดีกว่านะพี่นะ
ครับผม
รอจังหวะสเต็ปที่พี่ไป maintenance แล้วก็ไป up size up ในภายในห้องเครื่องอะไรเพิ่มเติมอีกนะ
ได้ครับ
แล้วก็ค่อยนัดกันมาใหม่อีกนะพี่
ครับผม
โอเควันนี้ก็โอ้โหมาประมาณนี้ก็สุดๆแล้ว ใจพี่โคตรได้เลยคราวนี้โอ้โห อ่ะ คราวนี้ก็ฝาก Facebook ส่วนตัวหน่อยพี่
เฟซบุ๊กก็เป็นชื่อชุนหานะครับชุนหาศรีลากลางชอช้างสลุนอเนนหอหีบสระอา
โอเคนะเดี๋ยวเด้งเอาไว้ให้แถวแถวนี้ดีกว่าแถวไหนดีวะ แต่คนตัดต่อตัดด้วยนะตรงนี้ตรงนี้ คนตัดต่อเดี๋ยวคนตัดต่อด่าอีกจิ้มมั่วมันก็ <laughs> โอเคแล้วก็ถ้าอยากจะดูรถอยากจะมาถ่ายรูปก็ที่พังงานะพี่นะ
ครับผม
เพราะว่าพี่อยู่พังงานะ
ครับ
แต่นานๆจะได้เห็นทีแต่ว่าก็ดูทาง Facebook แล้วกันนะว่าพี่จะโพสต์นู่นนี่นั่นอะไรยังไงเจอก็ทักทายกันได้นะครับผมนี่แถวไหนนะพี่แถวฝั่งสายหลังนู่นนะ
ใช่ครับ
ไม่บอกบ้านดีกว่าเดี๋ยวก็หญิงตามไปอีกเดี๋ยว <laughs> มั่วอีกเดี๋ยวนะโอเควันนี้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณจริงๆเลยที่เอารถมาให้เรารีวิวนะพี่นะ
ครับผม
ดูว่าฟังเสียงหน่อยได้ไหมพี่ฟังเสียงสักนิด
ได้ครับ
โอเคลูกๆรอกันเลยเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ไปกันแล้วฟังเสียงท้ายคลิปแล้วกันจัดให้หน่อยครับผมพี่ เอาหน่อยเอาหน่อยครับ เป็นไงล่ะ เต็มเต็ม โอเคครับขอบคุณครับผม ฝนตกอาจจะไม่เยอะนะวันนี้ เดี๋ยวพี่เขาพาไปหน่อยวันนี้ ฟังเสียงเล่นๆฝนตกพาไปเว้นกับเหลงไม่ได้นะ ขอโทษจริงๆนี่พาชมบรรยากาศพังงาก่อนสายหลังตอนนี้ ร้านข้าวต้มเนี่ยพวกมึงจำได้ไหมที่เรามากันนะ <laughs> มีครบตั้งในรถพูดถึงของแกก็ ที่ถามแกแกก็ไม่ได้ขับอะไรมากจอดพอแกมีรถอีกคันหนึ่งคันนี้เอาไว้ขับรอๆนะพี่นะ
ครับ
กินลมชมวิวตอนเย็นๆ นี่ เสียงประมาณนี้นะ เสียดายแทนด้วยนะรอบหน้ารอบหน้าเห็นได้ข่าวว่าช่วงสิ้นปี เข้าไปถามพี่เขาเองดีกว่าเห็นว่าแกจะ up step ใหม่ด้วย โอกาสหน้าน่าจะได้ ไปเว้นกับเหลงดีกว่า ถ้านั้นไม่เอื้อมหน่วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของแกมันจังหวะซีซีอะไรมันสูงเวลาลงแล้วเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่เวลาฝนตกฝนตกแค่นิดหน่อยนิดหน่อยก็ไม่ได้แล้วพี่นะเพราะว่าเอาจังหวะแบบรอบติดรอบอ่ะ
แห้ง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 ก็แห้ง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 ก็ยังไม่ได้
ใช่ครับพอมันทำมาโอ้ยมันลงเวลาด้วยอ่ะพี่ นะก็มีครบตาม step ทุกอย่างนะครับ นี่ ถ้ายังไงอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook พี่เขาด้วยนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เข้าไปดูเข้าไปติดตามว่าพี่เขาก็จะอัพ จะลงรูปเรื่อยๆเผื่อเป็น FC ให้พี่เขาหน่อย นี่ เสียงรอๆเลยครับผม นี่ ดังลั่นดังลั่นอยู่ อ๋อ โอ้ นี่กี่วันแล้วพี่ไม่ได้สตาร์ทดิ หรือว่าสตาร์ทอยู่เหลืออยู่
วันที่4
อ๋อ
6-7 วันแล้ว
ครับ เสี่ยวเลยครับผมเบ็ดจีมอดจีมอดเหมือนกันเลยครับผม <laughs> จอดหมากมาครับเลย บรรยากาศเย็นๆนะครับผมลูกๆ ชิวๆเรื่อยๆ พังงานี่มันสงบดีจริงๆเลย แต่ว่าอย่าลืมนะมาพังงาแล้วอย่าลืมแวะไปที่ภูงาธานีด้วยนะ ชี้เป้าไว้แล้วนะเฮ้ยจุดอื่นก็ยังจุดอื่นก็ยังนี่พี่ นี่เห็นไหมพี่ว่าแล้วจุดอื่นก็ยังแต่เราที่โด่งดังพังงาก็ภูงาเรื่องว่าฝั่งสายหลังเลยก็มีนะพี่นะ ไปหาเอาเองแล้วกัน เผื่อจังหวะ ไปผ่อนคลายผ่อนคลาย
ร้านใหม่
อ๋อ นี่
โอเค
สวยงามสวยงามเลยบรรยากาศ นี่ นี่ เห็นไหมบอกแล้ว ต้องให้แห้งจริงๆนี่แค่พี่เขาเปิดแค่หน่อยเดียวเอง เหมือนกับเปิดขวดน้ำอ่ะ เปิดอิดเดียวเอง น่าจะเดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งแถวนู้นนะหาวิวสวยๆกันดีกว่าแต่วันนี้ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆเลยก่อนหน้านี้พี่เขาเรามาใช่ไหมฝนตกฝนลงเม็ด อุ้ยไอเราก็คนรักรถด้วยนี่ถ้ารถพี่เขามาแล้วโอ้โหมันจะ น้ำมันกระเซ็นเต็มหมดอะรถแกเพิ่งล้างเลยอีก ต้องเช็ดยางให้เราอีกดูดิ ดูสิพวกมึงเอ้ย ขนาดไหนอะนี่ต้องขับมาเรื่อยๆแล้วก็นั่งมากับเป็นเพื่อนพี่เขาด้วยอยากฟังเสียงด้วย ก็ตามเสียงที่ได้ยินเลยนะ นี่ ชมวิวพังงาไปก่อนนี่ โอเคครับเป็นไงมั่งครับผมลูกๆวันนี้สำหรับคันนี้นะครับผมนี่ต้องขอบคุณพี่เขาอีกครั้งหนึ่งฝนตกก็ไม่หวั่นไม่หวั่นมามากใส่แบบมีปีกไปเลย <laughs> ไปเรื่อยนี่เมนมาแล้วไปใส่ทำไมแบบมีปีกอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ ภูมิชื่อร้านอะไรเลยนะ
พอภูมิสวิต
พอภูมิเซอร์วิสนะครับตรงไหนอีกที
อยู่ซอย ทางไปรีสอร์ทเอราวัณ
ใช่ไหม
พังงาข้างอนุบาลครับ
โอเคนะตามนี้แล้วกันนะ เข้ามาอุดหนุนกันได้นะเรียกใช้บริการได้เลยนะรถเสียทำช่วงล่างทำเครื่องทำโช้คเซ็ตอะไรต่างๆได้หมดนะหรือว่าจะเป็นระบบส่งกำลังก็โอเคเลยไม่มีปัญหานะครับติดต่อได้นะตามเมื่อกี้ ฟังไม่ทันไม่รู้ชื่ออะไรโอเคนะ โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติดตาม Facebook ของผมด้วยนะครับปรัชญาสุวรรณะนะครับเด้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ Take Over Design For Me อีกเช่นเดิมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับใน TikTok นะครับเช่นเดิมตรงนี้เหมือนกันนะครับLENG1202 โอเคนะอย่าลืมนะแล้วโอกาสหน้าก็เลยจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมไปแล้ว สายฝนเชยเล่นะวันอื่นไก่ไม่ตกมาตกวันนี้ เซ็งเลย ไป